พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงธรรม ก็คือทรง ทรงทำงานแล้วก็ทรงคุณธรรม ทรงเป็นธรรมิกราชา
ท่าน แต่งเพลงได้เองนะครับ อย่าง ชนิดที่ว่าลึกซึ้งเลย เพราะว่าท่านอยู่ในประเทศที่เขามีเรื่องพวกนี้เป็นปกติ นะครับท่านท่านพระราช นิพนธ์เพลงเอง แต่งเอง อย่าง อย่างดีเลยนะครับ เพลงของท่านเพราะทุกเพลง
ก็อยากจะพูดถึงในหลวงในแง่ของ บุคคลที่ครูรักมาก ที่สุดในชีวิต เนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยตั้งแต่เกิดจนโต ครูเห็นมาโดยตลอดว่าพระองค์ทรงงานหนักเพื่อคนไทย โดยเฉพาะช่วงหลัง ที่พระองค์สวรรคตไปเนี่ย ครูก็จะได้รับทราบเรื่องราว มากยิ่งกว่าเรื่องราวที่ครูเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าท่านทรงงานหนักมากและท่านมีความรู้มาก และท่านไม่ได้ทรงงานโดยแค่การสั่งการลงไป แต่ว่าท่านลงไป ใกล้ชิดกับปัญหานั้น ไปสัมผัสปัญหานั้นด้วยพระองค์เอง
ค่ะ ในชีวิตความเป็นครูของครูต้อยนะคะครูต้อยได้องค์สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็น ผู้นำทางความคิดทางจิตวิญญาณในการทำงานมาโดยตลอดนะคะ พระองค์ท่านแสดงถึงความมุ่งมั่น ความมีวิริยะไม่ย่อท้อต่อการงานแม้ยาก และพระองค์ท่านก็บอกกับคุณครูไว้ว่าถ้าเป็นครูก็ขอให้สอนนักเรียนให้เป็นคนดี ในการตั้งปณิธานของครูต้อยก็คือ เราจะเป็นครูที่สอนและสร้างนักเรียนของเราให้เป็นคนดีค่ะ
ผมเชื่อว่า ความรักความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อ พระสกนิกรชาวไทย จะยังจารึกอยู่ในใจของพวกเรา เสมอมา
พอเหนื่อยไหม ที่ต้องคอยดูแลคนไทยขนาดนี้ พวกเรานั้นแส นโชคดีที่เกิดมามี พระราชาที่ห่วงใย พระราชาที่ใส่ใจ หวังให้คนไทยสบาย
พ่อเหนื่อยไหม ที่ต้องทรงเดินทางยาวไกลขนาดนี้ ในใจพ่อนั้นทรงห่วงใยเราทุกนาที หวังให้เราเป็นคนดี รู้รักษามาคี ลูกขอสัญญา แม้วันนี้ พ่อจะจากเราไป แต่ความห่วงใย ของพ่อยังอยู่ในใจเสมอมาและในวันนี้ ลูกจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าอยากจะขอ ทำเพื่อพ่อสักครั้งหนึ่ง แม้วันนี้ พ่อจะจากเราไป แต่ความห่วงใย ของพ่อยังอยู่ในใจเสมอมาและในวันนี้ ลูกจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าอยากจะขอ ทำเพื่อพ่อสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอ ตอบแทนพ่อ สักครั้งหนึ่ง แม้วันนี้ พ่อจะจากเราไป แต่ความห่วงใย ของพ่อยังอยู่ในใจเสมอมาและในวันนี้ ลูกจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าอยากจะขอ ทำเพื่อพ่อสักครั้งหนึ่ง